สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นที่เคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามเราไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะที่แอด toon united วี หนึ่ง นั่นเองนะวันนี้เป็นเรื่องราวของ ยี่สิบหก ผู้เล่นคนสุดท้ายนะที่ติดทีมชาติอังกฤษไปลุยกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง หรือว่าฟุตบอลโลกที่กาตาร์นั่นเองนะตอนนี้เหลือเวลาประมาณ แปดเก้า วันก็จะเริ่มเปิดสนามกันแล้วนะแกเรต เซาเกตกุนซือคนเก่งของทัพสิงโตคำรามก็ประกาศออกมา ยี่สิบหก คนนะมีรายชื่อดังต่อไปนี่นั่นเองนะผู้รักษาประตู สาม คนจอร์แดนพิกฟอร์ด นิกโป๊ปแล้วก็อารอนแรมสเดลนะก็ถือว่าเป็นตามคาดไม่มีดีนเฮนเดอร์สันประตูตัวยืมจากแมนยูเต็ดที่ไปอยู่กับฟอเรสต์ซึ่งฟอร์มก็ไม่ค่อยดีกับฟอเรสต์ก็หลุดออกจากทีมชุดนี้ไปนะแนวรับมีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะติดมาด้วยนะคอนเนอร์โคดี้จากเอเวอร์ตันเอริกไดเออร์จากสเปอร์ฮาร์รี่แม็กควายจากแมนยูไนเต็ดนะลุคชอจากแมนยูไนเต็ดจอห์นสโตนจากแมนซิตี้แครันทิปเปียกัปตันทีมนิวคาสเซิลนะคายวอลเกอร์จากแมนซิตี้แล้วก็เบนไวท์จากอาร์เซนอลนั่นเองก็ถือว่ามากันครบขาดก็คือพวกรีซเจมที่เจ็บรวมไปถึงเบนชิเวลที่เจ็บทำให้แบ็กซ้ายธรรมชาติในทีมชุดนี้มีแค่ลุคชอคนเดียวนั่นเองมาดูกองกลางกันบ้างนะจูดเบลลิงแฮมจากดอร์ทมุนด์คอนเนอร์กาลาเกอร์นี่ก็ติดด้วยของเชลซีเนาะจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลเมสันเมาส์จากเชลซีคาวินฟิลิปตัวเจ็บของแมนซิตี้ก็ติดทีมชุดนี้เพราะเป็นลูกรักของกาเรตเซาเกตนะแล้วก็เดคลันไรซ์กัปตันทีมเวสต์แฮมนะจ๊ะ ส่วนตัวรุกนะฟิลโฟเดนจากแมนซิตี้นะรวมไปถึงแจ็คกรีลิชด้วยนี่ก็ติดมาด้วยนะแฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษจากสเปอร์เจมส์แมดิสันนี่ก็แหกโผเข้ามาเขาเรียกอะไรตามกระแสเลยเพราะฟอร์มดีเหลือเกินในซีซั่นนี้กับเลสเตอร์ซิตี้นะมาคัสแรดฟอร์ดจากยูไนเต็ดบูกาโยซาก้าจากอาร์เซนอลไรฮิมสเตอร์ลิงของเชลซีและปิดท้ายที่คารัมวิลสันของนิวคาสเซิลนะนั่นทำให้นักเตะหลายต่อหลายคนที่หลายคนเรียกร้องให้ติดก็หลุดออกไปไม่ว่าจะเป็นฟิกาโยโทโมริกองหลังดาวรุ่งจากเอซีมิลานนะทามี่อับราฮัมกองหน้าจากโรม่าเจมส์วอร์ดพราวส์กัปตันทีมเซาท์แฮมป์ตันนะจาร์โบเวนปีกของเวสต์แฮมไอวานโตนี่กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดรวมไปถึงเจดอนซานโชจากแมนยูเต็ดพวกนี้ไม่มีชื่อทั้งสิ้นเลยนั่นเองนะก็ถือว่าประกาศเรียบร้อยสำหรับ ยี่สิบหก คนของทีมชาติอังกฤษในกาตาร์ สองพันยี่สิบสอง นะโดยพวกเขาจะเจอกับอิหร่านในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะเจอสหรัฐอเมริกา ยี่สิบห้า แล้วก็ปิดท้ายนะเจอกับเวลส์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนในเดือนนี้นั่นเองอ้าวนั่นก็คือรายชื่อของทีมชาติอังกฤษเอาถูกใจไม่ถูกใจไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะกับ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากไลน์แอดไปด้วยแอด toon united วี หนึ่ง อยากเป็นกลุ่มเดียวกันแก๊งเดียวกันก๊วนเดียวกันติดตามได้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็โพสต์ที่ปักหมุดไว้นั่นเองนะพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ